สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผม คลิปนี้ผมนำ พระหลวงพ่อทวดนะครับ หน้าโบราณพ.ศ. 2508 นะครับ มาให้ท่านรับชมและพิจารณาดูว่าพระ ที่ผมเอามาเนี่ย มันเป็นพระแท้หรือพระเก๊ เนื้อ ดูแล้วมันไม่ใช่ทองแดงนะครับมันเป็นเนื้อนวะนะครับ ลักษณะเป็นนวะนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขอ ประทานอภัยด้วยนะครับ แต่ที่จริงไม่ได้เป็นทองแดงดูแล้ว ถ้าทองแดงมันจะไม่เป็นแบบนี้ นะครับ ลักษณะนะครับ คือพระทองแดงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะสีทองแดง อันนี้เป็นนวะมากฝ่าผมว่านะ แล้วก็พระเนี่ย มาดูที่ด้านหน้าครับด้านหน้าดวงตา มีลูกตานะครับ มีลูกตา มี เส้นหน้าผาก ที่ใบหูด้านซ้ายองค์พระด้านในเนี่ยจะมี เม็ดเนื้อเกินนะครับ ด้านในเนี่ยในหลุมเนี่ยในหลุมหูนะครับ จะมีเม็ด1เม็ดนะครับ แล้วก็ที่หูซ้ายด้านบน จะมีเนื้อเกินขีดขึ้นไป นะครับ เห็นที่ปลายหูนะครับ มีเนื้อเกิน ที่ปลายหู ขีดขึ้นไป ออกไปจากใบหูไม่มากนะครับ ออกไปประมาณสัก2 มิล แล้วก็ที่ไหล่ฝา เนี่ยครับ จะมีเนื้อ ลักษณะเหมือนขีดนะครับ เนี่ย ด้านไหล่ฝาครับเนี่ยมันขีด จะเห็น เป็นโนนๆขึ้นมานะครับ ที่ปากลักษณะเหมือนมีเนื้อเชื่อมนะที่ปากด้านซ้ายเนี่ยมันมีเนื้อเชื่อม นะ มันจะมีเนื้อเชื่อมจาก ด้านบนลงมาด้านล่าง แล้วมาที่ ตรงประมาณ ก่อนถึงหัวเข่าฝาจะมีเนื้อ เกินนะครับ เป็นเม็ดไข่ปลา1เม็ดนะครับเนี่ยก่อนถึง หัวเข่าฝาอยู่ตรงเนี้ยปลายนิ้วผมนะ แล้วก็ ลักษณะ ดอกบัวจะนั่งบนดอกบัว แล้วดอกบัว กลีบที่3เนี่ยมันจะมีคล้ายขีด มีขีดนะครับแล้วก็ไปประมาณ อันที่2มีขีดไป ลักษณะเป็นขีดไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ไม่ไปตลอด จากบัว กลีบที่3นะครับไปกลีบที่2เนี่ยจะมีเส้นด้านบนเนี่ย จะมีเส้นไป เลยกลีบที่2ไปกลีบที่3ก็มีเส้นประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า ก็จะมี ตำหนิประมาณนี้ มาดู ด้านข้างนะ เขาเรียกเหรียญพวกนี้จะเป็นเหรียญปั๊มนะครับเรียกตัดฉีกนะครับตัดประเภทนี้ เขาเรียกตัดฉีกด้านบนจะเรียบด้านล่างแล้วก็เป็นรอย แล้วด้าน ตรงนี้เหนือหูขึ้นมานะประมาณ เหนือหูประมาณนี้ประมาณ11 นาฬิกาประมาณเนี้ย ก็จะมี เนื้อนูนๆอยู่นะ เนี่ยเนื้อนูนๆตรงขอบตัดนะครับ เป็นเส้นลักษณะนูนๆ แต่อันนี้จะมองเห็นอยู่ก็มีนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้ แล้วมาด้านล่างครับด้านล่างก็จะมี รอยเส้นนะฮะ เป็นนูนเนี่ย1 2 3เป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านล่าง ด้านล่างฐาน เราจะเห็นเส้นนูนๆนะครับตรงนี้1 2ชิดกัน แล้วก็อันนี้3ตรงนี้ก็1 2 3นะครับที่เห็นชัดๆคือ3เรียงครับ ด้านนี้ก็จะมี แต่จะเรียงกันเนี่ย2อันตรงนี้แล้วก็1อันตรงนี้ ด้านหลังครับเป็นตัวหนังสือ อักขระด้านบนนี่มันจะซ้อนกันนะครับเหมือนกับลักษณะซ้อนกันนะ แล้วก็ อักขระ ตัวหนังสือ ก็จะเหมือนเม็ดผดนะครับแต่มันเป็นสึกไปแล้วแต่ลักษณะมันจะเหมือนเม็ดผด ก็เขียนว่าภาษาไทยก็ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับด้านล่างด้านบนก็ เป็นอักขระของประจำหลวงพ่อทวด ขอบจะปิ้นนะครับด้านหลังขอบจะปิ้นลักษณะปิ้นเล็กน้อยฮะแต่ดูแล้วว่ามันปิ้นนะครับ แล้วขอบด้านหน้าเนี่ยมันจะยกขึ้นนะครับ ด้านในเนี่ยจะออกแบบ ผิวก็จะ เรียบๆแต่ก็ด้านขอบริมเนี่ยจะยกขึ้นเป็นเส้นนะครับ ตลอดองค์พระ แต่ด้านล่างเนี่ยจะดูแบบมันมองไม่ชัดนะครับเพราะติดกับ ฐานพระด้านล่าง ฐานพระด้านล่างจะมาติดกับเส้นพอดี ก็ ลักษณะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับดูแท้ดู ชอบติดต่อมาได้ที่ ID Line 0996548794 นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ